ร้องไม่ได้อ่ะ
ขอ กดอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ลองให้ฟังนะ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
บ่ได้เข้ามาเพื่อโคตร
ให้ขอ
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา สีส้มอายบ่
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
มาใครค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้เราสามคนพี่น้องนะคะ มาตามคำขอร้องเลยนะคะ ก็คือจะให้พี่อีฟคงไม่ร้องอะเสียงไม่โอเค เป็น lip sync แล้วก็เต้นเอาแล้วกัน ส่วนน้องข้าวกับน้องเค้กนะคะ จะมาร้องเพลงอะไรคะ
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
อะแค่นี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าอยากจะฟังต่อนะคะ ถ้าอยากจะฟังต่อนะคะ เราต้องไปกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่อีฟก่อนในคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาร้องเพลง ชื่อ
ผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะขาเป็นไรอยากถึงต้องเลาะเลาะด้วยอ่ะกางเกงเป้าขาด
มันเป็น ไม่
คือ
คือมันเป็นผู้หญิงที่ชอบแว้นไม่สนใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบเป็นผู้หญิงสาวแว้น
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรียน
อ๋อ แล้วยังไงต่อ
แค่นี้แหละหนูรู้มาแค่นี้
ใครร้องใครร้องลำไยไห
ทองคำ
ทองคำเย้ วันนี้นะคะ น้องเค้กหอยเอ๊ะหอย <laughs> น้องเค้กไหทองคำกับที่ข้าวไหทองคำก็จะมาร้องนะคะ กับศิลปินนะคะ ที่กำลังโด่งดังมากๆเลยพี่ลำไยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องฝากน้องๆนะคะ ไปกดติดตามช่องพี่อีฟก่อนนะคะ เพราะว่าพี่อีฟจะถึง
500,000
500,000
Subscribe แล้วนะคะ ก็ไปกดติดตามได้เลย เพียงน้องๆนะคะ กดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะ โอเคน้องๆนะคะ พร้อมที่จะกดติดตามแล้วใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 โอเค ขอบคุณมากค่ะ ที่กดติดตามช่องพี่อีฟนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พี่อีฟก็จะให้ข้าวกับเค้กเนี่ยหมั่นร้องตกใจนึกจิ้งจกจะให้ข้าวกับเค้กนะคะ หมั่นร้องเพลงให้แฟนคลับฟังใช่ปะโอเค พร้อมยังเริ่มยัง อ่ะขอท่อนทุกนิดนึงก่อนที่จะไปเต็ม
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
ซอมเบิงอยู่เด้อ
เรื่องของสองเฮาสิ
เรื่อง เฮาสิเป็น
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวอาย หัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีภัยน้องกะสิคอเคยแข็งบ่เคยบ่อาจสิไปแยงแต่ว่าน้องขอสแตนบาย
ต่อเลย
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาว
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาว
ผู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใดติดล้อนั้นพอก็ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จักเป็นจังใดดอกไปปริญญาฮู้แต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังคง
แบบตาย
ฝันหลับตา
เอามา
หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงหน้าอาย ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวอาย
อุ้ยเพราะมาก
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ สีส้มอายบ่
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เพลง
จบไปแล้วค่ะ
ผู้สาวขาเลาะจบยัง
จบแล้ว
จบแล้ว
ชอบร้องไหม
ชอบ
มันยากไหมเค้ก
ยาก
ยากยาก
มาก
น้องๆให้คะแนนพี่ข้าวกับพี่เค้กนะคะ เต็ม10 ให้เท่าไหร่นะ
10 ให้แค่
เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็อยากให้น้องเค้กปรับปรุงการออกเสียงอะไรหรือว่าให้น้องเค้กปรับปรุงการร้องกับน้องข้าวเนี่ยปรับปรุงการร้องยังไงนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์
กด
ติชมได้นะคะ จะได้เข้าไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะร้องเพลง ชื่อเพลงอะไร
คนละชั้น
คอยชั้น
คนละชั้นนะคะ ก็นี่นะ
โหละชั้น
อันนี้คือชั้นเดียว น้องเค้กมานิดนึง
อันนี้คือสองชั้น
อุ้ยของดีของดีดูแป๊บเดียวพอ โอเค ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ